สวัสดีครับ วันนี้ผมเต้ ซี้ปึ๊กครับ ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มขนมญี่ปุ่นจากลาซาด้า ดูสิครับ กล่องสุ่มขนมญี่ปุ่น 250 บาทจากลาซาด้าเราจะได้ขนมของแท้จากญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ เรามาเปิดกันเลยครับผม นี่ ปึ๊บ 250 บาทจาก ลาซาด้า นะครับ ดูสิครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างใน ดูสิครับ เขาบอกว่าเป็นกล่องสุ่มขนมญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่นเทียมหรือเปล่า เปิดดูมาละ เรียบร้อย โอ้ยหนามาหนาแน่นจริงๆ แมว <laughs> ดูชิ้นแรก คืออะไร ญี่ปุ่นไหม ญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า มันคือขนมกรุบกรุบกรอบกรอบ เป็นรูปดอก มันก็น่าจะญี่ปุ่นดูละดู ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า น่าจะเป็นขนมกรุบกรอบ สีเขียวเขียว อันที่สองครับ ไว้ข้างๆนี่อันแรก ถุงแรก 250 บาทนะครับ ถุงที่สอง เป็นรสพริก ท่าทางจะเผ็ดนิดๆนะครับ ไม่นิดแหละของญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่นเหรอ แบบรสปลาหมึกด้วย มีรสปลาหมึก สอง แล้วก็ อุ้ย มีหน้ากากอนามัยมาด้วยครับ ญี่ปุ่นห่วงใยคนไทยครับ250มีหน้ากากอนามัยมาด้วยนะครับ นี่ เป็น อ๋อเป็นหน้ากากอนามัยแบบ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ต่อไป ท่าทางจะเป็นเหมือน สาหร่ายญี่ปุ่น หรืออะไรเนี่ยแหละ นี่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า ญี่ปุ่นครับ เขาบอกว่านำเข้ามาจากญี่ปุ่น ขนมนำเข้าเนี่ย มีอันนี้แปะวอยจากญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้ก็แปะเหมือนกันครับ แปะสติกเกอร์นำเข้ามา คงมาจากแถวร้านไดโซะมีอีกไหม อ่ะ มีอีกชิ้นหนึ่งครับ สุดท้ายละ กล่องสุ่มจากลาซาด้า มันคืออะไร มันคือ ขนมอะไรอ่ะ เป็นวุ้น เจลลี่ รสส้มครับจากญี่ปุ่น เท่านี้นะครับ 250 บาท ใครอยากลองก็ลองไปสั่งในจากลาซาด้าได้นะครับผม ช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้ซื้อกล่องสุ่มที่ราคามันสูงสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง คือสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มาเปิดให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ